สวัสดีครับ ผมชื่อนครินทร์ ศรีวัฒนานนท์ ชื่อเล่นชื่อแก๊ปครับ รหัสนักศึกษา หกสี่สามสองสามศูนย์ศูนย์เจ็ด หมู่เรียน ยี่สิบห้าจุดสาม สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของผมครับ นี้ก็เป็นเบอร์โทรที่ใช้ติดต่อครับ แล้วก็อีเมล ที่อยู่ปัจจุบันที่พักอาศัยอยู่ตอนนี้ครับ แล้วก็ไลน์ แล้วก็ Facebook ครับ <coughs> นี่จะเป็น skill แล้วก็เรียนจบประถมศึกษา จากโรงเรียนสารสิทธิวิทยาลัยครับ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ แล้วก็เรียนจบมัธยมที่โรงเรียนวังตาลวิทยาครับ อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับ แล้วก็จบปวช จากโรงเรียนช่างฝีมือทหารครับ ที่พหลโยธินสามสิบครับ เขตจตุจักรจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ แล้วก็กำลังศึกษาต่อที่มหาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมครับ นี่ก็จะเป็นรูปตอนเรียนจบประถมเอ่อตอนมัธยมนะครับ แล้วก็อันนี้ตอนรับใบประกาศวุฒิปวชครับ ก็อันนี้ตอนติดยศ นี้วันจบครับ ตอนนี้ทำอาชีพรับราชการครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ